ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเองงบน้อยเกมมิ่งนะวันนี้ผมจะมาพูดถึงค่าเงินใหม่ในเกม naruto tycoon นะฮะซึ่งตอนนี้เป็นชื่อเป็น ninja tycoon แล้วเนื่องจากกลัวโดนลิขสิทธิ์นะฮะ ก็คือค่าเงิน Ryo นั่นเองนะฮะ ซึ่ง Ryo เนี่ยมันใช้ในการซื้อพวกท่าแอนิเมชันพวกนี้นะครับผมอนาคตอาจจะมีมาเพิ่มเติมนะฮะ โอเคส่วนพวก การรีวิวพวกท่าแอนิเมชันพวกนี้ก็เดี๋ยวจะทำมาเป็นอีกคลิปแล้วกันนะฮะ โอเค Ryo เนี่ยมันได้จากการตีบอสพวกนี้นะครับผม ก็คือฆ่าไปเรื่อยๆมันจะมีโอกาสสุ่ม drop คัมภีร์นะครับผม โอเค ก็นั่นแหละครับ ก็อาวุธที่ผมแนะนำในการใช้ฆ่าบอสเนี่ย ก็คือชิโดริเซนบอลฮะเพราะว่าถ้าเนี้ยถ้าเราใช้อะแล้วมันโดนเต็มๆฮะบอสจะเจ็บหนักมากนะฮะ นั่นแหละครับผมส่วนท่าที่2เนี่ยก็คือวายลาเซนกันนะฮะ ก็คือมาใช้สลับถ้าเราใช้ท่าเนี้ยถ้ามันโดนไม่เต็มอ่ะก็เราสามารถใช้ท่านี้ต่อได้นะครับผม นั่นแหละนะครับผม แล้วก็บอสที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือเจ้าเพนกับโอบิโตะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงโอบิโตะกันก่อนนะฮะโอเค ผมแนะนำให้ยืนตรงนี้นะครับผม เพราะว่าโอบิโตะเนี่ยมันจะไม่เดินมาตีเรา แล้วมันก็จะสะดวกต่อการใช้ท่านี้นะครับผม อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้น่าจะบัก เอาใหม่เอาใหม่ แบบนี้นะครับผมก็เนี่ยคือมันโดนไม่เต็มนะฮะก็ต้องใช้ท่านี้ตามไปแล้วมันก็จะตายนะครับผม ก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้คัมภีร์ ก็หน้าตาของคัมภีร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคก็ประมาณนั้นครับผมสำหรับคัมภีร์เดี๋ยวมันมาหาเรา แบบนะ โอเคสำหรับเจ้าเพนเนี่ยก็ ง่ายๆครับผมมันจะง่ายกว่าโอบิโตะอีกนะฮะ ก็คือโอบิโตะเนี่ยเราต้องโดนเต็มๆแช่ถึงจะตายแต่ว่ามันยากนะฮะถ้าจะทำให้โดนเต็มๆเนี่ย นะแต่ว่าเจ้าเพนเนี่ยคือ มันก็ต้องคือมันโดนแบบไม่เต็มก็ได้นะครับผม แต่ว่า คือก็ต้องให้มันโดนเยอะอยู่ดีนะครับผมสำหรับเจ้าชิโดริเซนบอลนะ เนี่ยอันเนี้ยคือไม่โดนเยอะเกินไปก็เลือดมันจะยังเหลืออยู่ดี นะครับผม ก็ประมาณนั้นแหละครับโอเค คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็นี่แหละครับก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะได้คัมภีร์ก็เดินมาดูนะว่ามัน จะเกิดตอนไหน ก็ตีเรื่อยๆส่วนวิธีการมาดูนะครับผมแนะนำให้เดินมาแบบนี้แล้วก็กระโดดพุ่งกลับนะฮะเพราะว่าถ้าพุ่งไปเลยเนี่ยตอนขากลับเนี่ยมันจะพุ่งไม่ได้ครับเพราะว่ามันคูลดาวน์อยู่ นั่นแหละครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้เลยแล้วกันนะครับผมก็ ถ้าใครที่ชอบก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันได้นะครับผมสำหรับคลิปที่นานๆทีจะมีสาระนะฮะ โอเคก็นั่นแหละครับบ๊ายบายครับผม